โอ้โห ประเดิมตาแรกจัดไปดีครับ ชื่อมิจจี้นะแต่เล่นเซนเตอร์ เจอระดับประเทศ2คนนะครับ กดตาแรกเจอเลยนะ ประเดิมมานะครับ ที่9ของประเทศไทยอาคางิ แล้วก็ที่89ของประเทศไทยนะครับ นัด02เซนโดกดไม่ทันครับ ไม่ได้ลงแข่งครับเสียใจ ชื่อมันไม่ได้อ่ะ ชื่อมันเป็นตัวอักษรพิเศษอะครับ เขาคัดออกอ่ะ
ก็เกมเลย
เราดีบาวได้นะครับ จังหวะนี้ สวยครับ เอาว่ะเพื่อนเราเป็นว่ะ
สวยครับพี่ตาม
<laughs> ชื่อมันใครตั้งชื่อแปลกๆ ให้ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่า มันจะลงแข่งไม่ได้นะครับ ถ้าตั้งชื่อแปลกๆนะ โอ้โห เสียดายช็อตนี้
ปีตาม
<laughs> เฮ้ยบอลมันฟิตจังวะวันนี้จัดไป
ผมด้วย
ชนะแน่นะว่าวันนี้เซนเตอร์เราฟิต เฮ้ย รีบรีบ รีบข้างเขารีบ สวยครับบอล สวยครับ สวยครับ
โทษครับ
ใครตั้งชื่อแปลกๆนะ มันจะแข่งไม่ได้นะครับทุกคน พวกขีดอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับ ให้ตั้งชื่อเป็นพื้นๆเลยนะ เฮ้ย สวย โอ้โห ยังเอาว่ะ
เอาว่ะเปิดมาก็9แต้มว่ะเอาวะ
เฮ้ย พอยการ์ดเราเล่นดีเลยอะครับเข้าขามาก
เข้มเลย
อุ้ย พื้นลื่น พื้นลื่น อะไรอะครับ เซนโด ฮัลโหล มาคงมาขึ้นอะไรอะครับ อ้าว โอ้โห ดูดิ พอยการ์ดอยากเอาอะ
โอ้โห12แต้มครับพี่ระดับประเทศ
พังเลยครับ ระดับประเทศเจอแบบนี้นะครับ ทีมเราพอยการ์ดสุ่มมานะครับ แต่เล่นดีจัด แล้วมิจจี้เจอแบบนี้บอกเลยว่ายิงไม่ลงนะครับ พอยการ์ดเราตามติดเลยนะ โหลงเว้ย พูดปุ๊บมันลงเลย
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
เอาวะเดือดระดับประเทศ2คนนะ เจอประเดิมตาแรกนะครับ เฮ้ย เซนโดตบ เจ็บนะเนี่ย ก็มาดีครับ
ตั้มสวยจัด
เอาวะ
เปิดไมค์กับผมด้วยอ่ะ
<laughs> พี่ลืมเปิดไมค์ โอ้เนี่ยกดเปิดไมค์วิ่งไม่ทันเลยเห็นปะ
อ้าวพี่
โอ้
ผมได้ไงไม่เปิด
เสียดายเมื่อกี้มันต้องโดนแล้วนะช็อตเมื่อกี้เฮ้ยดูดิโอ้โห
こいつ、
point guard เราอย่างเอาอะ
俺の実力を見せてやる。
สบายเจอระดับประเทศสบาย
ระดับประเทศช็อกนะเจอ point guard เราเล่นแบบนี้นะครับ อะไรล่ะครับมิจี้ยิงแบบนี้
rebound ระดับประเทศระดับตำบล
เจอระดับประเทศก็ไม่หวั่นนะเซนเตอร์เรา rebound แบบนี้นะ
ฮึบ
ก็มาดิครับ
俺こそスーパールーキーだ。
โอ้โห steal ไม่ติดติดพรสวรรค์เขา เฮ้ย ยิงเลยนะ
面白い。
เขาไม่ให้มิสอียิงแล้วนะครับ เฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้บอลสวย
どうだ、また決めたぜ。
ลง ลง
ลงแบบใสๆ
ลงเฉย
行くぞ。
ดวงเราดีทำอะไรก็ดีพี่จัดไป
ใช่ โอ้โหเสียดายว่ามันนึกว่าจะม้วนอีกหน่อย
はっ、来い。
น่าตบเลย
วันนี้ดวงเราดีทำอะไรก็ดีไปยัดไปโอ้ย
เฮ้ย <laughs> หลุด3แต้มหลุดยิง2สวยครับ เป็นไงล่ะ point guard เล่นฉลาดด้วยนะครับไม่ต้องเสี่ยง3นะเรานำเยอะ point guard เราอย่างเอาอ่ะบอกเลย เฮ้ยโอ้โหล้มจะไปตบเซตโดงหน่อย
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
โอ้ช้าไปนิดเดียว เกือบหล่อละ เกือบหล่อ
ถ้าเล่นลิง
なめんな。
ดังไม่ได้ให้ไปดู YouTube นะครับศึกษา
さあ来い。
skill นะครับลิงมันเป็นตัวที่ซับซ้อนมากนะ skill มีหลากหลายเยอะเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ skill มันดูน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเทคนิคในการเล่นและกดที่ยากนะลองไปเปิด YouTube ดูก็ได้ครับ
どうした。5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
น่าจะเล่นยากสุดในตอนนี้นะครับลิง
なめんな。
อันนี้หมายถึงว่าเล่นให้เขาเล่นยากให้เขาทิกเราไม่ได้นะ มันจะมีเทคนิคการยิงหลายอย่างนะครับแค่ท่าดังอย่างเดียวก็มีหลายแบบนะ ลองไปเปิด YouTube ดูได้นะครับ เดี๋ยวไว้พี่ว่างๆพี่จะทำคลิปลิงนะครับ ครบทุก skill อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่ว่าง
俺は最後まで諦めない。どうした。5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
เขาไม่ทันแล้วนะครับเราชนะแน่นอนตอนนี้
ระดับประเทศหมดไป เอาโยนเฉย
ไม่เป็นไร ได้อยู่ เอาไม่ลง ไม่ลงอ่ะ <laughs> มิซึอิ มิซึอิผู้น่าสงสาร อันติยิงก็ไม่ลงนะเมื่อกี้
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
พี่มีอันติบอล
ได้ครับพี่ พี่เลย
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
ต่อไป เห็นป่ะอย่างท่าอันติเมื่อกี้ครับมันก็กด2ปุ่มนะแล้วก็อันติมันจะอันติได้เลยครับไม่ต้องรอ
負けねえ。
เพื่อนส่งก็อันติได้เลยนะ
負けねえぞ。
จะดึงหรือว่าจะตึง
ตึงไปดิ มันต้องทำแต้มแบบยับยับเลย
อย่าไปกลัว โอ้โหไม่ได้เลยจริงๆ
ไม่เป็นไร แล้วเด้งแบบนี้เสร็จเขานะ มาดิมิสอี ต้องยิงอย่างเดียวเลยมิสอีจะไปเลยครับ
ยิงอย่างเดียวเลย
ต้องยิงอย่างเดียวอย่าไปยอมมิสอียิงม้วนโอ้โหไม่ทันเป็นม้วนไปทางนู้น
絶対に負けん。負けねえ。
เรียบร้อยนะครับระดับประเทศ2คน
負けねえぞ。
เสร็จเรา ไม่พลาดหรอกไฟกาดเล่นดีแล้วครับไฟกาดบอกว่าฉันพลาดเองนะ
เป้าไปเพื่อน
ประเดิมนะตาแรกกดมาปุ๊บเจอระดับประเทศนะ ชนะเราชนะด้วยนะครับ80ดาว80ดาววนไปนะ อยู่อย่างเงี้ย60กว่าดาว70ดาว80ดาว ไม่ไป100กว่าดาวสักที พอยการ์ดเราเล่นดี แอดเพื่อนไปก่อน